มัดผมให้แม่จ๋าก่อนเนาะ แม่จ๋าจะพยายามหายดีๆนะคะ
ได้ค่ะ
หวีผมหน้าม้าให้แม่น้อย แม่จ๋าไม่มีกิ๊บติดเลย
แต่หนูไปเอากิ๊บให้ค่ะ
หนูมีกิ๊บดำเหรอที่มันไม่ใช่กิ๊บแป๊บอ่ะ
มี มีค่ะ
อืมอืม ใส่ให้แม่จ๋าเลย เป็นกิ๊บแป๊บหรือหรอ
ไม่ใช่ค่ะคือมันเป็นกิ๊บที่มันแป๊บค่ะแล้วก็มันมีแบบกิ๊บหนีบด้วยค่ะ
ไม่อยากได้กิ๊บแบบที่มันเป็นกิ๊บดำเพาะอย่างนาง นางรำอ่ะ
อืมแบบนั้นแบบมันมีแบบกิ๊บหนีบค่ะ
แป๊บก่อนก็ได้
แต่หนูลองไปเอานั้นมาให้ค่ะอาจจะเป็นกิ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกับยายไปซื้อมาเนาะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูมานะคะ ได้